มีตัวชี้วัดนะคะ ถือว่าเป็นเป้าหมายร่วมกันเป็น 12 ตัวชี้วัดหลักค่ะ คุณเอกนรินทร์ใช้ในการที่จะปฏิบัติงานร่วมกันนะคะ
ครับ
โดยจังหวัดแพร่เองค่ะมีการแถลงนะคะกำหนดตัวชี้วัดหลักของจังหวัดแพร่ค่ะ เป็น 12 เป้าหมายร่วมกันนะคะ เพื่อจะนำมาขับเคลื่อนในการทำงานให้กับ 44 หน่วยงานในพื้นที่ค่ะ นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะได้แถลงกำหนดตัวชี้วัดหลักจังหวัดแพร่ 12 เป้าหมายร่วมประจำปีงบประมาณ 2565 และนำมากำหนดเป็นนโยบายเครื่องมือให้ส่วนราชการต่างๆใช้ในการขับเคลื่อนในปีงบประมาณ 2565 เพื่อตอบเป้าหมายและตัวชี้วัดให้บรรลุเป้าหมายชาติ เป้าหมายตามภารกิจของส่วนราชการ และเป้าหมายเชิงพื้นที่ และใช้เป็นกรอบในการบริหารราชการของจังหวัด โดยมีเป้าหมายสำคัญเพื่อให้มีการบริหารราชการที่ธำรงรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนค่ะ
พร้อมกันนี้นะครับได้ลงนามคำรับรองการปฏิบัติราชการ 12 เป้าหมายร่วมประกอบด้วยจังหวัดคุณธรรมและการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติการบริหารภาครัฐทันสมัยสะดวกสิ่งแวดล้อมดีป่าสมบูรณ์จังหวัดสะอาดเมืองสุขภาวะทุกช่วงวัยเมืองเก่าแพร่และส่งเสริมท่องเที่ยวเมืองสงบมั่นคงปลอดภัยพลเมืองดีเศรษฐกิจสร้างสรรค์การศึกษาและพัฒนากำลังแรงงานที่มีคุณภาพการแก้ไขปัญหาปากท้องลดยากจนดำรงชีพพอเพียงการพัฒนาน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรทั้งระบบการบริหารจัดการแก้ไขสาธารณภัยและโรคอุบัติใหม่ครับ